ทำไมไม่ อ๋อเดือนเดือนที่ห้าเดือนที่
เอาให้ให้ให้เขาหาให้เลย
ใช่ไหม อ๋อนี่ไง
โอ้นักเรียนสามรอบแล้ว
สามรอบไปแล้วไม่ได้เรียนสักที นี่ถูกแล้วก็ห้าห้านี่ไง
อันนี้เป็นปีคศ
ห้าสิบเอ็ด
คศก็คือ เขาเรียกว่าเป็นอดีตนะครับเป็นอดีต เป็นอดีตหรือเป็นด้านความคิด
ห้า
นะครับ ทีนี้ปีจีน ปีจีนเขายังหาอยู่ หนึ่งเก้าอะไร หนึ่งเก้าแปดสอง
เดือนสิบเอ็ดวันที่ห้า
อันนี้เขาจริงปีจีนปีจีนนี่ เราเรียกว่าเป็นด้านการกระทำหรือปัจจุบันนะครับ สัญลักษณ์จะเป็น บวก นั่นหมายความว่า สิ่งที่เขาต้องการดูว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำเนี่ย เหมือนกันหรือเปล่า นะฮะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่ทำนี่เหมือนกันหรือเปล่า มองเห็นไหมครับ อีกมองเห็นหรือเปล่า
เมื่อวานอดีตมันเป็นบวกปัจจุบันเป็นลบ ไปวันนี้เป็นอดีตอดีตเป็นลบปัจจุบันเป็นบวก
อดีตเป็นบวกเหรอ
ใช่เมื่อวานดู
ไม่ซื้อมาเพิ่มเลย วันนี้ยังใช้อยู่ จริงดูนะ เราจะวงกลม อันนี้ก็คือประมาณ หกแปดตัวเป็นวงกลมก็คือหนึ่งไล่ทีละตัวหนึ่ง เก้า แปด สองหนึ่ง สองหนึ่งเก้า สาม สามหก มันจะมีสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม มีวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม นะครับ วงกลมคือพลัง สามเหลี่ยมก็คือคืออนาคตสี่เหลี่ยมคือตัวตนของเราเพราะฉะนั้น รหัสชีวิตของเราก็คือสามสามหกด้านด้านความคิดนะสามสามหก สิ่งที่เรา ไม่มีวงกลมตัวเลขที่ไม่มีวงกลมคือตัวเลขที่ขาดพลัง เราขาดสี่ ขาดห้าขาดเจ็ด สี่ก็คือ สี่ก็คือ แสดงว่า เป็นคนที่ครอบครัวไม่ใหญ่ใช่ไหม ตระกูลไม่ใหญ่ถ้าพวกถ้าเป็นตระกูลใหญ่พวกแซ่แซ่อิ่งแซ่ตั้งแซ่อะไรต่างๆเห็นไหมพวกนี้ตระกูลเลขสี่เขาจะมีตระกูลคนจีนเนี่ย คนไทยนี่ส่วนมาก ครอบถ้าครอบครัวไม่ใหญ่นี่เลขสี่จะไม่มี เลขห้าก็คือเรื่องจิตใจ นะครับเลขเจ็ดก็คือเรื่องความรู้ แต่เราเป็นคนที่มีความฉลาดมีปัญญาฉลาด นะครับเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจเสียสละ แต่น้อยแต่เป็นผู้นำที่ มีความคิดมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ แล้วก็พัฒนาชีวิตอยู่ตลอดเวลา นะครับการบริหารการจัดการดีอย่างนี้นะครับถ้าวงกลมเดียวหมายถึงน้อยพลังน้อย เรามีเลขหกเลขแปด เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นไปพัฒนาเลขหกเลขแปด ถ้าสองวงกลมหมายถึงพอดี เรามีเลขสองเลขสามเลขเก้าพอดี นะครับ สองก็คือการปรับตัวเข้าหาผู้อื่นหรือการที่ว่าเราแยกแยะอะไรต่างๆเนี่ยเราก็แบบว่า เขาเรียกว่าพอดีไม่ไม่ ถ้าเห็นอะไรก็เรียกว่าไม่หลงละเลอเกินไป กลับบ้านถูกอยู่ นะ รู้แล้วก็รู้จักพัฒนาเลขสามนี่ แต่ว่ารหัสสามสามหกนี่เขา เขารหัสหมอนะตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
หมอนวดค่ะ
หมอใช่ไหมนะ สามสามหกเนี่ย เป็นรหัสหมอ แล้วเขามีฝีมือนะ เพราะเลขสามนี่เขาสองวงกลมเขามีฝีมือ นะครับ แล้วเขาจะมีการ พัฒนาฝีมือเขาอยู่ตลอดเวลาเลขสามสองสองหมุน นะครับ อยู่ในเส้นแนวทางชีวิต แล้วเขาอยู่ในเส้นของปัญญานะครับ เรามาดูทีนี้เรามาดูว่าติ่งนี่เขา ที่เขาคิดอย่างนี้เขาจะทำอย่างที่คิดไหมก็คือหนึ่ง เก้า แปดสองหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด เก้า ชีวิตของติ่งนี่ ไม่ได้โปรยด้วยดอกกุหลาบ ต่อสู้ด้วยลำแข้งตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม สบายมาตั้งแต่เด็กๆแต่เป็นคนที่ทำอะไรนี่มั่นใจตัวเองสูง มั่นใจตัวเองสูง มันจะมีสองอย่างนะ ถ้าแบบว่าวงกลมเลขหนึ่งเยอะอันนี้เขา สามวงกลม <coughs> มันจะเป็นแบบว่า ข้อที่หนึ่งก็คือ ทำอะไรทำ แบบเหมือนเอาใจตัวเองอ่ะเป็นลูกลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรลูกแง่ ประมาณนี้พ่อแม่ตามใจ กับอันที่สอง ไม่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 เชื่อใครเลยจะจะ ต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองไปตลอด แต่ถ้าเราถามเขาว่า ตอนเด็กๆเป็นไงเขาบอกเขาอยู่อย่างสุขสบายเราก็ เราก็จะรู้เลยว่า อันนี้ก็คือลูกแง่ ก็คือเขาจะทำอะไร เขาคิดอย่างไรเขาเราก็มาดูความคิดเขาคิดอย่างไรเขาก็จะทำอย่างที่เขาคิดอ่ะ ถ้าเขาอยากได้ขนมเขาก็ต้องเอาขนมให้ได้อย่างเงี้ย ถ้าตอนเด็กๆนะ แต่เขาก็เป็นมีเส้นมนุษยสัมพันธ์เป็นดี มีการปรับตัวเข้า ปรับตัวได้ดีนะครับมีความรู้และมีประสบการณ์ที่ดีอย่างเงี้ย และความหมายของเลขหนึ่งก็คือหนึ่งก็คือตัวตนสองก็คือการแยกแยะสามก็คือการพัฒนาสี่ก็คือครอบครัวหน้าที่การงานห้าก็คือความเป็นอิสระด้วยด้วยด้วยใจ หกก็คือการเสียสละเจ็ดก็คือความรู้แปดก็คือการบริหารการจัดการเก้าก็คือ เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ ความชำนาญประสบการณ์เออเรียกประสบการณ์ สิบสิบก็คือเลขศูนย์ก็คือความสมบูรณ์ นะครับเราเรียนมาถึงเท่านี้ เราเรียนมาถึงเท่านี้ แล้วก็วันนี้ก็เป็นบทใหม่ก็ตั้งใจแล้วก็เก่าตรงนี้ถ้าไม่ถ้าไม่เข้าใจก็ถามรุ่นพี่เขา หรือถามผมส่วนตัวหลังไมค์ก็ได้ อาจารย์ไปไหนละ
ไปหาปากกา
ตีเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
ยัง
เอา ออกมาเลยออกมาข้างนอกเลย
หนูมันหมดหมดหมดแล้วค่ะ
นี่ไงจะให้ทำ
อ๋อ
ไล่ไงเลขหนึ่งวงกลมเลขหนึ่ง วงกลมเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เออวงกลมเลขหนึ่ง เก้าวงกลมเลขเก้า แปด
วงกลมเลขแปด
สอง หนึ่ง
รอบ
สอง หนึ่ง เก้า สามเหลี่ยมที่เลขสาม นี้จากหนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกสี่บวกเก้าได้สามสิบสาม สามสามสามบวกสามคุณได้หก สามเหลี่ยมที่เลขสาม
ค่ะ
สามเหลี่ยมที่เลขสาม สี่เหลี่ยมที่เลขหก อันไหนที่เราพลังไม่มีถ้าพลังไม่มีก็คือสี่ห้าเจ็ดไม่มีวงกลม
ค่ะ
ถ้าวงกลมเดียวคือพลังน้อยก็มีหกมีแปดคือพลังน้อย
อื
ถ้าพอดีจะมีสองวงกลมคูณสอง
ม
ถ้าถ้าโอเวอร์ก็สามสามวงกลมขึ้นไป
พิจารณานี้ยังไง
อันนี้ก็คือหนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกสองได้ยี่สิบ อันนี้มันเป็นขั้นสูงไม่เป็นไร
อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกัน
ยี่สิบบวกสาม บวกสอง นี่เข้าใจเลยมั้ย สอบ เสร็จแล้วครับอาจารย์ครับ อาจารย์เสร็จแล้วนะครับ
มาครบยังอ่ะนักเรียนหายไปไหนหมดอ่ะ
นักเรียนเอกนักเรียน รักของพระอาจารย์โอรสาไม่รู้ไปไหน
ไม่มาครบเลย จะรับฟัง
เดี๋ยวมันก็มาเรียนอีกงวดหน้า
รถระฆังจะมาไปไหนระฆังอ่ะ เอาไปตั้งที่เดิม เอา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 ตัวอีกตัวหนึ่ง ตีไปไหนละ ไปเรา ไป คุณพ่อตัวตีไปไหนตัวพ่อ เคาะระฆังไปไหนละครับเอ อ่ะอ่าได้เวลาละ ไหว้พระสวดมนต์กันนะ อ่า อยู่หน้าอยู่นะจุดธูปจุดเทียนไปเลยอ่าจุดธูปหน่อย ไหว้พระ หายใจลึกๆอ่ะโอมกันหนึ่งครั้ง โอ อะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติ สงบจิตสงบใจสัก พักนะสักหนึ่งนาทีสองนาทีหายใจลึกๆผ่อนคลาย ดึงตัวเองกลับมาที่นี่นะบางคนเมื่อคืนไปเที่ยวอเมซอนมา พูดหน้ามาตอนนี้ก็กลับมากลับมาควันเอ้ยควันเอ้ยกลับมา กลับมานั่งอยู่ตรงศาลานิพพานนะ แทนที่ไปเที่ยวที่ไหน ตกไปที่ไหนอะไรไหน ออกจากร่างก็ดีหรือว่าไงก็ดีกลับมากลับมา
เราอีกทีนะ
ทีนี้กลับมาอยู่สู่ปัจจุบัน กลับมาอยู่กับลมหายใจ เมื่อใจสงบแล้วนะน้อมอุทิศส่วนบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจมานี้แผ่เมตตาคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ตลอดจนสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นทั้งหลาย ขอขอนั้นจงเป็นสุขโดยทั่วกันทุกผู้ทุกนามแผ่เมตตากัน สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริอารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด หายใจลึกๆนะโอมกันอีกที โอ โอเคอ่ะสวัสดี ยามเช้านะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเป็นวันที่สองของ อ่าคัดเปิดใหม่ปิดใหม่ก็ได้อะไรนะจะได้ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบนะสิงหาคม